ต่อมานะครับ ปัจจัยนะครับในการประกอบธุรกิจเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างมาทั้งหมด 4 ตัวนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในบทที่ 2 3 4 และ 5 นะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับให้ดูนะว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับ ปัจจัยนะครับในการประกอบธุรกิจนะครับมีอะไรบ้างนะครับซึ่งผมยกตัวอย่างมาก็คือเป็น 4M นะครับ M ตัวแรกครับก็คือคนนะครับหรือ man นั่นเองนะครับคนเนี่ยถือเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะธุรกิจต่างๆนะครับจะเกิดขึ้นได้นะครับต้องอาศัยความคิดของคนนะครับคนต้องเป็นผู้ดำเนินการ และก็มีการจัดการนะครับกิจกรรมต่างๆในธุรกิจเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ตามนะครับเราจะมีการจัดการนะครับโดยใช้คนทั้งหมดนะครับและก็มีการใช้คนหลากหลายระดับนะครับตั้งแต่ระดับแรงงานจนถึงระดับผู้บริหารนะครับ ตัวต่อมานะครับ M ตัวที่ 2 ก็คือ money นะครับหรือเงินนะครับเงินทุนเนี่ยนะครับเป็นปัจจัยนะครับที่สำคัญนะครับในการดำเนินธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินธุรกิจใดก็ตามนะครับการเงินเนี่ยนะครับสำคัญนะครับเพราะเราต้องใช้เงินนะครับในการลงทุนนะครับโดยธุรกิจแต่ละประเภทเนี่ยจะมีเงินนะครับในการลงทุนเนี่ยแตกต่างกันนะครับธุรกิจขนาดใหญ่ย่อมใช้เงินลงทุนนะครับที่สูงกว่าธุรกิจขนาดเล็กนะครับดังนั้นผู้ประกอบการเองเนี่ยนะครับจะต้องมีการวางแผนนะครับการใช้เงินทุนนะครับมีการวางแผนเกี่ยวกับการจัดหาเงินทุนนะครับให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ3นะครับก็คือ M ตัวที่ 3 เป็นในเรื่องของ material นะครับก็คือวัสดุหรือวัตถุดิบนั่นเองนะครับในการผลิตสินค้านะครับที่เป็นสินค้าที่เราสามารถจับต้องได้นะครับเราต้องมีวัตถุดิบนะครับในการผลิตนะครับดังนั้นผู้บริหารเนี่ยนะครับต้องรู้จักการบริหารวัตถุดิบนะครับให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือเขาต้องผลิตนะครับสินค้าโดยที่มีวัตถุดิบเนี่ยนะครับให้เกิดเป็นของเสียน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ยิ่งเราผลิตนะครับให้เกิดของเสียน้อยที่สุดเราจะได้ Product หรือเป็นสินค้าเนี่ยที่มากนะครับแล้วก็มันจะช่วยลดต้นทุนนะครับของการผลิตลงได้นะครับ M ตัวที่4นะครับก็คือ Method นะครับก็คือวิธีการปฏิบัติงานหรือวิธีการดำเนินงานนั่นเองนะครับอันนี้นะครับก็คือเป็นวิธีการในการปฏิบัตินะครับในแต่ละขั้นตอนของการดำเนินธุรกิจเลยนะครับซึ่งต้องมีการวางแผนนะครับต้องมีการควบคุมนะครับเพื่อไม่ให้การปฏิบัติงานเนี่ยนะครับ ขาดความนะครับไม่มีประสิทธิภาพนะครับการปฏิบัติงานเนี่ยต้องมีความคล่องตัวนะครับสอดคล้องต่อสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกของกิจการหรือธุรกิจของเรานะครับองค์ประกอบในการวางแผนธุรกิจที่ดีนะครับเรามาดูกันนะครับว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ องค์ประกอบในการวางแผนธุรกิจที่ดีเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างมาทั้งหมด 6 องค์ประกอบนะครับองค์ประกอบอันแรกนะครับไม่ว่าใครจะประกอบธุรกิจอะไรก็ตามนะครับเราจะต้องวิเคราะห์ SWOT นะครับ SWOT analysis นะครับเราจะต้องมีการทำ SWOT ทุกครั้งนะครับ SWOT ก็ย่อมาจากนะครับตัวแรกเป็นตัว S นะครับตัวที่ 2 คือตัว W ตัวที่ 3 คือตัว O และตัวที่ 4 คือตัว T นะครับตัว S ก็คือจุดแข็งนะครับจุดแข็งเนี่ยเราต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าองค์กรของเรานะครับมีความโดดเด่นในเรื่องอะไรนะครับมีตัวไหนที่สร้างความแตกต่างจากคู่แข่งนะครับแล้วก็เราเอาจุดแข็งของเราตัวนี้นะครับไปใช้นะครับเช่นนะครับฐานลูกค้านะครับของเรามีมากกว่า พนักงานขายของเรามีมากกว่านะครับแล้วก็ พนักงานของเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญนะครับในทุกๆด้านนะครับแล้วก็เข้าใจพฤติกรรมเข้าใจรสนิยมของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายนะครับ ตัวที่2นะครับคือ W นะครับ W คือจุดอ่อนนะครับจุดอ่อนเนี่ยเป็นการวิเคราะห์นะครับองค์กรเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงนะครับไม่ให้เราไปทำธุรกิจในทิศทางนั้นนะครับเช่นองค์กรของเรามีพนักงานน้อยนะครับการกำหนดกลยุทธ์การขายเนี่ยจึงควรหลีกเลี่ยงนะครับการขายแบบตัวต่อตัวนะครับแต่ให้เลือกช่องทางแบบออนไลน์แทนนะครับอันนี้ก็คือเป็นการกำหนดทิศทางนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือ O นะครับก็คือเป็นโอกาสนะครับโอกาสเนี่ยเราจะเป็นการวิเคราะห์ปัจจัยนะครับภายในองค์กรนะครับ ที่มีผลในเชิงบวกนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะหาช่องทางในการดำเนินธุรกิจนะครับ ในทิศทางใดได้บ้างนะครับเช่นจำนวนผู้สูงอายุเนี่ยมีมากขึ้นนะครับดังนั้นเราจะประกอบธุรกิจอะไรก็ตามก็ให้ไปตอบโจทย์กับผู้สูงอายุนะครับหรือในบางครั้งเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมีการขึ้นภาษีของน้ำตาลนะครับดังนั้นเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะสร้างผลิตภัณฑ์นะครับที่ทดแทนความหวานนะครับโดยใช้น้ำตาลได้นะครับเราก็อาจจะไปหาพืชนะครับที่ให้ ความหวานนะครับแทนน้ำตาลได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นโอกาสนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว T นะครับก็คืออุปสรรคนะครับตัวนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับปัจจัยภายนอกที่ส่งผลเชิงลบนะครับกับธุรกิจของเรานะครับเช่นคนมีความกังวลเรื่องอันตรายนะครับเกี่ยวกับการบริโภคน้ำตาลมากขึ้นนะครับอันนี้จะส่งผลกระทบโดยตรงนะครับต่อธุรกิจที่ผลิตพวกขนมขบเคี้ยวนะครับผลิตน้ำอัดลมนะครับผลิตเกี่ยวกับเครื่องดื่มรสหวานนะครับหากเราอยู่ในธุรกิจประเภทนี้นะครับเราจะมีความเสี่ยงนะครับและก็อาจจะส่งผลต่อรายได้นะครับที่ลดลงได้นะครับ2นะครับเป้าหมายขององค์กรนะครับตัวนี้เป็นจุดสำคัญของธุรกิจทุกธุรกิจนะครับในการกำหนดเป้าหมายขององค์กรนะครับเราจะกำหนดเป็นปีนะครับว่าปีนี้เราจะทำอะไรนะครับปีนี้เราจะทำสินค้าแล้วตอบโจทย์กับผู้บริโภคนะครับแบบไหนนะครับแล้วมีการกำหนดนะครับ ผลผลิตนะครับหรือกำไรสูงสุดที่สมควรจะได้นะครับในปีนั้นด้วยนะครับ3นะครับแผนการตลาดนะครับแผนการตลาดเนี่ยจะบอกทิศทางในการทำการตลาดตลอดทั้งปีเลยนะครับตั้งแต่การปรับภาพลักษณ์ของแบรนด์นะครับแล้วมีการวางแผนนะครับในการออกสินค้าชนิดใหม่นะครับมีการวางแผนเกี่ยวกับการส่งเสริมการขายหรือจัดโปรโมชั่นนะครับรวมถึงการปรับเกี่ยวกับงบประมาณที่ใช้ตลอดทั้งปีได้นะครับ4นะครับแผนการขายนะครับแผนการขายก็คือเป็นแผนงานที่สำคัญนะครับที่ได้มานะครับซึ่งยอดนะครับยอดขายที่เราขายได้ทั้งปีนั้นนะครับเป็นยอดขายขององค์กรนะครับเราจะทำอย่างไรบ้างนะครับเช่นควรเพิ่มความสำคัญให้กับช่องขายทางไหนมากขึ้นถ้าทางที่เป็นช่องทางที่เราจำหน่ายแล้วได้มากนะครับเราควรส่งเสริมหรือไม่นะครับหรือไปส่งเสริมในส่วนของช่องทางที่มันจำหน่ายได้น้อยนะครับ5นะครับแผนการผลิตและการสั่งซื้อสินค้าตัวนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับเพราะมันเป็นแผนงานที่สำคัญที่ทุกธุรกิจนะครับมักมองข้ามนะครับ เพราะมัวแต่ให้ความสำคัญในเรื่องของการขายและการตลาดนะครับแต่อย่าลืมว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยการวางแผนเกี่ยวกับการผลิตและการสั่งซื้อที่ดีเนี่ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับและลดต้นทุนในการผลิตเนี่ยนะครับได้อย่างมหาศาลเลยนะครับโดยเฉพาะการสั่งซื้อวัตถุดิบนะครับที่มีในแต่ละฤดูกาลนะครับเราจะต้องมีแผนในการจัดซื้อนะครับ6นะครับแผนการเงินนะครับแผนการเงินเนี่ยเป็นแผนที่สำหรับการควบคุมในเรื่องของการบริหารนะครับรายรับรายจ่ายของบริษัทนะครับโดยจะมีการประเมินสภาพคล่องนะครับและในเรื่องของเงินสดหมุนเวียนนะครับของบริษัทนะครับที่มีเนี่ยให้เพียงพอนะครับต่อการดำเนินงานทั้งหมดนะครับ ในการทำงานเนี่ยนะครับของทุกบริษัทเนี่ยมันจะสะดุดไม่ได้นะครับถ้าสะดุดแล้วมันจะเกิดผลเสียตามมานะครับอาจจะเกิดผลเสียทางด้านของภาพลักษณ์ขององค์กรได้นะครับในกรณีที่บริษัทมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้เงินทุนนะครับในการดำเนินงานมากกว่ากรณีปกตินะครับ เช่นต้องการนะครับขยายกำลังการผลิตนะครับการวางแผนทางการเงินเนี่ยนะครับก็สามารถไปกู้นะครับจากสถาบันทางการเงินนะครับเพื่อมาเสริมสภาพคล่องนะครับ ให้เกิดขึ้นนะครับภายในธุรกิจนะครับและก็ถูกนำไปใส่ไว้ในแผนนะครับการบริหารการเงินประจำปีด้วยนะครับเนื้อหาในบทที่1เนี่ยจะพูดถึงการวางแผนโดยภาพรวมนะครับของการประกอบธุรกิจนะครับสำหรับผู้ประกอบการมือใหม่นะครับหรือผู้ที่คิดจะก่อตั้งธุรกิจนะครับ สำหรับเนื้อหาของบทที่1ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ